ส่ง test เครื่องนะครับ เดี๋ยวก่อนปล่อยให้มันทำงานไปก่อน ถังหนึ่งจะได้สามสิบโลนะครับคร่าวๆนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักถ่านด้วยนะครับถ้าถ่านแห้งถ่านเปียก นะ เทสการทำงานด้วยนะครับของมอเตอร์ ว่ามีการหยุดไหม ปล่อยไปประมาณนี้ หมดปะ ใส่ แป้งมาใส่เลย นี่เครื่องของเรานะครับธนพันธ์นะครับเอกลักษณ์ของเราจะเป็นสีแดงแล้วก็จะต้องมีสติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์กับมอเตอร์นะครับแบบนี้นะครับส่วนอย่างอื่นไม่ไม่ใช่ของเรานะครับ นี้ก็ละเอียดขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นการ test นะครับเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบนะครับมอเตอร์สามแรงนะครับ เดี๋ยวลูกน้องผมกำลังไปเอาแป้งมัน ก็บดไว้เรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ทำไมเทงั้นเรา อ๋อ เอาว่าตทีเดียวเลยไง ฮะ จริงต้องค่อยๆลาดนะครับลูกน้องผมเล่นซะปวดพลาดเลย รีบไง ทำงานได้ปกตินะครับ อ่าเทเลย นี่ ค่อยๆลาด เสร็จนะครับขั้นตอนผสมถ่าน เรียบร้อยนะครับ